สวัสดีค่ะ รถเตะอันนี้ต้องเอาอันนี้ล่างออกแล้วล่ะ มันต้องเอาอย่างล่างออกแว่นกล้องอันรถมันบ่แจ้งมันมัวมันถืกสี มันก็เห็นอยู่แต่มันไม่ชัด บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพ้อ โอ้ยสบายดี หนาสด ไม่ทาครีมวันนี้ขี้เกียจทา รอดเลยนะ วันนี้ไปมุกดาหารครับ ข้ามมุกดาหารครับ ไปซื้อเครื่องพี่น้อง ไปตูด
เส้นทางชีวิต
ไปซื้อเครื่องพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่
ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย
สบายดีเด้อพ่อนิพนธ์สบายดีพระอาจารย์นะคะ
หลากหลายที่ต้อง เผชิญ ความหวังอีหลา ข้างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหิน
โอ้ยเบิ่งแล้วก็อยากหัว
เดินตามความฝันมา
สวัสดีค่ะพี่นวัชชัยเจอกันที่มุกดาหาร
ไกล หลายท้อใจ
ขอบคุณดาวนะคะ
ยามมีดรามา
ห้าสิบดวงเย้
ลอยพันปัญหา
ขอบคุณกำลังใจเด้อ
ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อรู้ตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกล กอดใจ ลาแน่
สวัสดีคำลาโดยสบายดี
ท้อ แท้ ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงปลอบใจ
ผู้ใดอยากฝากซื้อหยังฝากได้เด้อ
มื้อนี้บ่มีแท้ๆกำลังใจต่อสู้ปัญหา
ไปมุกดาหารครับ
ลอยลอ ดราม่า
ชีวิต
ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้
สีสู
บ่ถอย ค่อยๆเซ็ดรอยน้ำตา
ไปมุกดาหารครับ
ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา
เมื่อวานเห็นเจ้าอยู่หันคำอะไรเวรกรรม
หักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้า
คนไปตอนไหน
ดราม่าอีลาแน่เด้อ
ไปป้อนคำเขาหรือเปล่า ใช่เหรอจำคนผิดหรือเปล่า จือคนผิดบ่สาวสาว ท่านว่า สีทองจะจือคนผิดละล่ะข่อยบ่ได้ท่านไปหานคำเด้ <laughs> ว่า เมื่อวานนี่ข่อยไปดอง <laughs> พอกำนันมาแล้วว่าสันเอาผู้ใดเป็นกำนันผู้ใดเป็นผู้ใหญ่บ้านเอา ไปใสไปมุกดาหารค่ะ ไปเที่ยว <laughs> ไปซื้อเครื่องมากิน เจ้าจือคนผิดแหละแหละสาว คอยสิไปเห็นหยัง หันคำมาหลอกมาไล่บ่ฮู้จัก <laughs> นะพี่น้อง คือหล่าเป็นคนที่แบบว่าบ่มี เอาว่าตรงๆหล่าหล่าเคยทำงานอยู่ไทยเป็นพี่เลี้ยงเป็นแม่บ้านหล่าบ่เคยรังเกียจอาชีพเจ้าของ เห็นเจ้าใส่เสื้อสีฟ้าเอาเอาอีกแล้ว <laughs> หล่าบ่เคยรังเกียจอาชีพเจ้าของแล้วก็หล่าบ่เคยดูถูกอาชีพคนอื่นผู้ใดสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของเขา เฮาสำคัญโฟกัสตัวเฮาเองน่ะนะ เราเป็นคนแนวนี้เป็นคนตรงไปตรงมาคำเว้าใดก็คือคำเว้านั้นเป็นคนชัดเจนบ่มักอย่างหนึ่งคือตัว บ่ได้คือบ่ได้บ่คือบ่ อืม บ่มักคนตัวแล้วก็บ่มักคนที่เอาเปรียบ เปรียบคนอื่นจังซี่นะบ่มัก เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟแฮงกับเรื่องที่แบบขี้ตัวนี่ เซนอีหลี คันซังนี่เกลียดเกลียดนี่เขาฮอดกระดูกดำแต่ก็บ่โกรธบ่เครียดเครียดแล้วก็คือแล้วไปสิเป็นคนนิสัยแนวนี้ ไปนำมามามา อืม ไปจักคนคือบ่ชวนแฟน ให้ข่อยหาได้ก่อนตอนนี้หาเจ้าจังเว้ากันเรื่องนั้นเอาอนาคตเจ้าของนี่อย่าไปฝากชีวิตไว้กับคนอื่น <laughs> มันบ่แน่นอน ฉะนั้นแล้วโฟกัสโตเฮาเองนี่เฮามักไปเฮาก็คือไปเขาบ่อยู่คือบ่อยู่ว่าสินะ เนาะ แล้ว ลาก็เคยลำบากเคยทุกข์เคยยากฉะนั้นแล้วเวลาที่หาเงินได้ มีพ่อฮักมีแม่ฮักให้ลาก็ซื้อทองเก็บไว้อนาคตมันบ่แน่นอน ฉะนั้นแล้ว บ่อยากผิดพลาดหยังในชีวิตอดีตคือมันผิดพลาดก็ให้มันผ่านไปแต่ ปัจจุบันนี้สำคัญสุดนี่คือคันเฮามีเงินมีทองบ่ตาย อืม อันนี้คือกติเตือนเตือนใจตัวเองเลยลำบากเขาเคยลำบากมาแล้วเป็นพี่เลี้ยงเด็กน้อย <coughs> แรกเกิดหลาก็เคยเลี้ยงมาแล้ว เหตุงานบ้านหลักก็เคยเห็นแล้วเราบ่เคยเคยย่านความทุกข์ลาสู่ ทุกมื้อนี่จักอีหยังหลายอันพันอย่างเนาะก็คือพี่น้องฮู้หั่นแหละ คือบางคนสิย่านเฮา อันอันนั้นอันนี้เอาเรื่องเล่าอันนั้นอันนี้เดี๋ยวสติก่อนเจ้าไปศึกษาข้อมูลในทุกมื้อนี่ที่ตะกี้เนาะเว้าถึงว่าลาไปอยู่ไทยไปวงไปหยัง ไปขึ้นวงไปห้องไปหยังยังย่านเลยขนาด จุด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 เจ้ายังย่านเลยแล้วเขาปิดตาข้างหนึ่งอ่ะเพื่อที่อยากให้ลาฮะทำมาหากินอันนี้ลาก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่เด้อแล้วมามือหนึ่งที่แบบว่า โอ้เห็นเฮาไปงานหับเซินอันนั้นอันนี้ ย่าน โอ้เอามาเบาอันนั้นอันนี้เสียเสียหายโอ้ตาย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  ขนาดผู้รักผู้ใหญ่อยู่ในกระโต้ เอ่อเป็นครูบาอาจารย์ที่ลาเคารพและก็นับถือเพิ่นเป็นผู้รับเพิ่นก็ยังโทรมาหาลาเพิ่นยังเว้าเลยว่า เออมันบ่มีความอิหยังเลยว่าซี่นะเออ คือมันมันไปต่อบ่ได้มันบ่คือแบบหลักสมมุติเราเป็นคนไทยเออมันใช้ได้แต่ว่าอันนี้เฮาเป็นคนต่างต่างประเทศต่างชาติ นะ จักเจ้าสิเอาหยังหลาย กับเด็กน้อยคนนึงยามอยู่ก็บ่เห็นค่าก็ว่าบ่แม่น อันนั้นอันนี้ศิลปอกศิลปิน อืมทั้งๆที่ ก็ฮู้อยู่แก่ใจ นะ เอฟ ซี นี่มาตั้งแต่วง วงเก่าแล้ววงดั้งเดิมแล้ว เพิ่นฮักตูมพี่น้องชาวไทยและก็ต่างประเทศนำผู้ใดบ่ฮู้แน่ ขนาดมาไล่เงินที่แบบลาบ่เคยเอ่ยขอแหมเพิ่นก็ให้มานำพอการสอกกันใช้เพิ่นก็ให้มา อันนี้น้ำใจโอ้ขอบคุณพี่ พี่ เอฟ ซี ทางต่างประเทศเด้อพี่โก้วะค่ะหาอ่านผิดขออภัยนะคะ T I G E R นะคะให้สองร้อยดาวขอบคุณค่ะมาตั้งแต่อยู่หุ่นแล้วมาตั้งแต่วงเก่าแหละวงวงดังเดิมแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องเพิ่นเมตตาลาแล้วก็ขอบคุณหลายๆแต่ว่า ป้าคนเฮานี่ก็ปานนั่นเนาะอยากอยากสกัดอยากเอียงความอยากความ โอ้ยข่อยเมื่อย ขอร้อง ให้ชนะซะ แต่ว่า <laughs> เงึดเงึดเงึดหลาย ถ้าลาปล่อยคลิปออกไปคลิปเสียงนี่ลาบอกเลยมุนแอบแงบ บอกได้คำเดียวมุนแอบแงบ คันยังบ่อีหยังนะแอบแงบอีหลี หลายๆคนที่ฮู้จักลานี่พี่พี่ไอไอ หลายคนนะที่ฮู้จักนิสัยเฮา ลาบอกเลยคันลา ลาเป็นคนกาไดกาเสีย ฉะนั้นคันลาบ่ใจสู้นี่ลาบ่หอบกระเป๋าไปโตคนเดียวตากฝนขี่รถมอไซค์ตั้งแต่ อันจตุจักรไปฮอดหมอชิตดอกนั่งรถมอไซค์ตากฝนไปดอก คันลาบ่ลอยนะ แล้วก็รถเวลารถมันสิออกแล้วย่านรถมันออกจังซี่นะ อืม คิดคิดให้มันดีๆลาบ่มีหยังได้บ่มีหยังเสียแล้ว มื้อนี้วันหยังแหม วันจันทร์บ่ เออวันจันทร์ โอ้ย ถ้าลาปล่อยออกมาในมุนแอดเงียบเลย คลิปเสียงนี่เตรียมพร้อมหมดแล้ว บ่มีการตัดต่ออีก original ลาบอกเลย อย่าให้คนคนหนึ่งมันหมดความอดทนเคยเห็นบอกที่แบบ คันเปรียบเทียบถึงถึงหมากับมันจนตอกแล้วอะ เออประมาณนั้น ถ้ามันจนตอกแล้วมันสิแบบ บ่ไหวแล้วว่าสินะเออแต่เฮาก็เฮาเลือกสิบ่ทำลายไผเฮายอมรับผิดในข้อผิดพลาดที่มันผ่านมาลายอมรับตั้งแต่มื้อแรก แต่ถ้าทุกอย่างมันยังบ่จบก็คือว่าแหละ อืมนะ ใจเย็นคือน้ำลวกไก่อ่ะมันบ่แม่นแล้วล่ะ <laughs> คันใจเย็นนี่เย็นคือน้ำลวกไก่มันบ่แม่นเลย เจ้ายุยงนี่ <laughs> ตัวยุยงเลยพี่อ่าพี่วิชิตนี่นะ <laughs> ยุยงเลย เออบ่ได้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 มันบ่ได้แผนนี้นะ มันบ่ได้ มื้อหนึ่งที่แบบ เราบ่เคยอยากทำลายไผเอาตรงๆเลย อืม ถ้าหลาเป็นคนบ่ดีเป็นคนที่อันนั้นอันนี้บ่ดีเจ้านายเก่าที่ลาเคยเลี้ยงเด็กน้อยเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่เอ็นดูดอกทุกมื้อนี้เพิ่นยังทักมาโทรมาถามข่าวอยู่เพิ่นอยากให้ลงไปหาลูกเพิ่นเพิ่นคลอดลูกฝาแฝด ที่ลาเคยเลี้ยงนะ แต่ว่าลายังบ่ทันมีเวลา อืม แม้แต่ คนที่บอกว่าเป็นแม่ ก็ยังบอกว่า เจ้านายคือดีแท้อันนั้นนี่อันนี้เขาคือคนดีดีจากใจอีหลีบ่แม่นดีจากการสร้างภาพ เข้าใจบ่ โอ้ยคนละเงิด รถฝั่งซ้ายฝั่งขวาจำทางดีๆเด้อ <laughs> โอ้ยลาไปจนทางเป็นหน้าแล้วทางเป็นหอมแล้วพาแม่ไปหาหมอเอียงไปหาหมออยู่ไปปกติ เอ่อเอกสารก็มีครบถูกต้อง ไป <laughs> หนังสือ รถประกันภัยใบขับขี่มีครบเบิดเรียบร้อย เราไปจนทางเป็นหอมแล้ว เหลือแต่น้ำคลองมันสิหล่นฟังนะสินะ พาแม่ไปหาหมอเขาก็ต้องพาไป ก็ต้องฝึกเฮ็ด บ่มีคำคำว่า คำว่าย้านนี่ลบไปเลยสำหรับลานี่ ตอนนี้กำลังใจเฮ็ดทุกอย่างเข้มแข็งน้องคำลาสู้ขอบคุณค่ะพี่ ตัวตัวไกลใจคิดฮอดโอ้ตายเพลง <laughs> ชื่อเพราะจังเลย